มาค่ะ สวัสดีเจ้า Nitnoi kanom Thai นะเจ้า หิวข้าว วันนี้ตึงห่อตึงทอดกะหรี่ปั๊บทั้งวันเลยล่ะ บ่มีเวลากิ๋นข้าวก็เลย ขออนุญาตกิ๋นกะหรี่ปั๊บหน่อย อันนี้ไส้ไก่ เมินๆ จะได้กิ๋น กั๋วกิ๋นแล้วบ่ปอส่งหื้อลูกค้าแล้ว เพราะว่า ถ้ามันบิดไปตั๋วสองตั๋วก็ต้องมานั่งห่อใหม่แหม ยาวเลยล่ะกะนี่ กะหรี่ปั๊บ อันหยังก็ ก็มีคนถามนะเจ้า แต่บ่นัก แต่คิดว่าหลายคนก็ถ้าจะใค่อยากถามนะว่า เอ๊ะ ขนมของ Nitnoi Kanom Thai เนี่ย หยังมาราคาสูงกว่าคนอื่นเปิ้นขายหา เนี่ยบ่ขาย 35 25 อย่างอี้แน่ หยังมาขายแปงแต๊แปงว่า อัน จะบอกอี้นะเจ้าว่า อันของนิดหน่อยเนี่ยก็คือ ตั้งแต่ขายเตื้อแรกเลยล่ะ ตั้งแต่เยียะเริ่มต้นเลยเนี่ย ก็เยียะเสียภาษีเลย เสียภาษี ซื้อ 50 โคน ซื้อ 60 โคน ก็เสีย ส่งเข้าภาษีหมดเลยเจ้า ทีนี้ถ้ากึ๊ดผ่อ ถ้าขาย 30 อี้เนาะ เอาไปจ่ายภาษี 20% 25% บ่เหลือแล้วล่ะ ยังบ่ได้ ก้าแฮงนี่นะ บ่า โอ้ ก้าแฮงนี่แทบจะ ถ้ากึ๊ดนี่นักไปกว่านี้ว่าละ ราคาจะสูง ถ้าก้าแฮงนี่ขนมมันย่อยตี๋นย่อยมือเนาะ มันเยียะบ่แล้ว มันเยียะบ่จบ ถ้าว่าเฮาเยียะแก๋งนี่ เฮายังเยียะเป๋นหม้อได้อะ หม้อใหญ่ๆ แก๋งเตื้อเดียว เยียะน้ำเงี้ยวนี่ ตักหม้อใหญ่ ตักขาย ตักขาย แต่ขนมมันมีความงาม ความประณีต มันเอาอยู่หั้นน่ะ มันย่อยตี๋นย่อยมือ มันบ่แล้ว ถ้าบวกก้าแฮง ก้าน้ำก้าไฟไปแหมนี่ 35 กึ๊ดแล้ว บ่ได้อะหยังเลยเจ้า บ่ได้เยียะบ่ปอ ขาดทุนเน่อ เกยกึ๊ดแล้วเจ้า เกยกึ๊ดแล้ว ขาดทุน เพราะว่าเป๋นเสียภาษี แล้วก้าแฮงตี้ เพราะว่านิดหน่อยบ่ได้เยียะเล่นๆ เนาะ บ่ได้เยียะแก้เหงา บ่ได้มาเยียะขนมแก้เหงา มันจะเยียะเป๋นอาชีพเนี่ยเจ้า แล้วก็ถ้าเยียะแก้เหงา มันจะเป๋นแหมแบบนึ่ง เยียะเล่นไป เป๋นอาชีพเสริมอี้นะ เปิ้นจะบ่ค่อยกึ๊ดนัก เพราะเปิ้นมีอาชีพหลักอยู่แล้ว แต่ของนิดหน่อยเนี่ย ขนมนี่คือหลักของนิดหน่อยเลย ถามว่า โอ้ย ก็อยู่ได้ก่าหลักเลย อยู่บ่ได้ละ ถ้าเอาก้าขนมอย่างเดียว บ่กุ้มหยังเลยละ จ่ายก้าบ้านก้าลูกก้ากิ๋นก้า บ่กุ้มละ บ่กุ้ม แต่ว่าตั๋วนิดหน่อยมีลูก มันติดหลายอย่างแล้ว ไปเยียะก๋านเยียะงานตี้อื่นก็ยาก นี่อู้ซื่อๆ เนาะ ก็เลยเยียะเต้าตี้ตั๋วเก่าไหวไปก่อนอี้นะ เพราะว่าขนมแต่ละอย่างจะขาย จะออกมาคำนวณ มันต้องคำนวณตั้งแต่ต้นทุนกั๋นละ ก้าแฮง บ่ต้องบวกไปเตื้อละ ก้าแฮงนี่บวก แทบจะบ่ได้บวกเลยล่ะ ก้าแฮง ก้าน้ำ ก้าไฟ ยิบย่อยอี้นะ คนตี้เยียะอาหารอะจะฮู้ มันต้องบวกต้นทุน ต้นทุน แล้วมันต้องเอาไปหลังหักภาษีแล้ว มันเหลือเต้าใด ก้าแพ็กเกจ ก้าอะหยังเนาะ มันจะมีอย่างอี้ แล้วเฮาถึงจะว่า เฮาต้องเหลือกำไรไว้หื้อเฮาตวย ถ้าเฮาบ่เหลือกำไร เฮาก็จะบ่ฮู้ว่าจะเยียะไปเยียะหยัง อิดนะเจ้า อิดนะ เยียะขนม ตื่นตี 5 อะ วนไปจ๋นเถิงตี 1 ตี 2 ปู๊นเถิงจะ มันย่อย มันย่อยตี๋นย่อยมือ มันเอาอยู่หั้น มันบ่แล้วละ มันตึงบ่แล้ว แต่ก็ยังว่านะ ใจ๋นึ่ง ใจ๋มันฮัก มันก็เลยเยียะได้ ถ้าว่ากำไรก็บ่ได้ ตังค์ก็บ่ได้ อิดก็อิด ใจ๋บ่ฮักก็บ่รอด อันนี้อู้สู่กั๋นฟังนะเจ้า อู้สู่กั๋นฟัง เพราะว่าเกยมีคนถามว่า เอ๊ะ เยียะบ่ผ่อพ่องเปิ้นขาย 35 ตั๋วเก่าเยียะตี้จะได้ขายกา ต๋อนสมัย จ๋ำได้ละ ต๋อนตี้เริ่มขายครั้งแรก ครั้งแรกเลยมีคนมาตั๊กเอ็ดอะ ก็ตั๊กหลายคน แต่เฮาก็วางแผนในใจ๋เฮาแล้ว เฮาอยากเยียะหื้อขนมไทยมันเป๋นแหมแบบนึ่ง อยากหื้อฝรั่งได้กิ๋น อยากส่งเข้าบริษัท ฝรั่งสั่งไปกิ๋นกับหมู่กับฝูงเปิ้นตี้บริษัท แล้วว่าเนี่ยมันคือของคนไทยเนี่ย กึ๊ดจาอี้เลยเจ้า แล้วเยียะจาใดฝรั่งเปิ้นบ่จะซื้อ ถ้าว่าเฮาบ่เข้าภาษีกาอย่างเงี้ย เปิ้นก็บ่ค่อยสนับสนุนแน่ เนาะ ก็มีคนมาถาม เปิ้นขาย 35 เยียะบ่ผ่อพ่อง จะได้ขายกาจะอี้ ก็อู้ใส่มาน่ะเจ้า แต่เฮาก็เก็บไว้ เฮาก็ว่า โอ้ เฮาก็เลยบ่ได้ตอบหยัง ก็เลยยิ้มบ่ดาย <laughs> ยิ้มบ่ดาย แต่ก็กึ๊ดในใจ๋ก็มีอ่อนใจ๋เจ้าว่า โอ้ แต๊กานี่ เฮาก็มานั่ง ปิ๊กมาบ้านมานั่งกึ๊ด แป้งเต้าอี้ อันนี้อันนั้นเต้าอี้ หักกั๋นมาปุ้ม ก้าแฮงก็บ่ได้กึ๊ด หักภาษีแหม 35 แต๊กา บ่ได้เลยนะ ปู๊ดตื้น ปู๊ดตื้น ปู๊ดตื้นขนาดนักเลยละ บ่ได้ แล้วก็ยังว่าแล้วเฮาจะเยียะใดนี่ จะขาย 35 เต้าเปิ้นนะกา บ่ได้ละ ก็เปลี่ยนแผนใหม่ เยียะหื้อ พยายามหา โห แพ็กเกจอะหยังทุกอย่างตี้มันได้คุณภาพอะหยังหมด เพราะว่าอยากจะไปขายหื้อฝรั่ง อยากจะหื้อขนมไทยดัง ดังอยู่แล้ว แต่ดังขึ้นไปแหม แพ็กเกจหยังทุกอย่างต้องหาหื้อมันดีตี้สุด เยียะขนมตี้มัน โอ้ เยียะขนมตั๋วนึ่งก็จะลองมือได้เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ เดือน 2 เดือนก็มี บางอันบ่รอดก็มีแล้ว เป๋นปี๋ก็มี ขว้างไปเหีย มันบ่จับใจ๋ บ่จับใจ๋คนเยียะเนี่ย ก็ขว้างไปเหีย บ่ใจ้ง่ายๆ จะได้มานะเจ้า เฮาบ่ได้ไปเฮียนอาหารมาตั้งแต่น้อย คือว่าหยังจะอี้เนาะ แต่ก็มาเยียะต๋อนใหญ่แล้วน่ะละ ต๋อน 30 ต๋อนอย่างอี้แน่ ต๋อน 20 ป๋ายเพละก็เป๋นจานั้น นั่นละ ก็เลยมาตั้งเป้า เออ อ๋อ เนาะ เฮาก็ยังยืนหยัดว่า เรื่องจ่ายภาษีดำเนินต่อไป ถ้าว่าในตี้สุดแล้วมันล่มมันจ๋มมันขายบ่ได้ก็ยั้ง ตึกเต้าอั้น กึ๊ดว่าขอลองเต๊อะ ขอเยียะสักเตื้อเต๊อะ ขอเต๊อะ ขอหื้อมันเป๋นจาใด หลังจากนั้นก็มีคนชม คนหยัง ขอบคุณ ขอบคุณนักๆ ละ ขอบคุณแต๊ๆ ขอบคุณนักๆ ละ กำชมกำหยังตี้ว่าชอบขนมลำหยังจี้น่ะ จากนั้นมาก็มีบริษัทฝรั่งเริ่มสนใจ๋ มันเป๋นอะหยังหา หน้าต๋าบ่เกยหัน มันเป๋นรสชาติหยัง มีแผวถั่วแผวเทอหยัง ขนมหยังใดหา สั่งไปบริษัท แต่นี่เปิ้นถามกำแรกเลย ออกบิลหื้อฉันเขาได้ก่อ ถ้าเฮาว่าบ่ได้ก็ไถ่บ่ได้ขายแล้ว บอกว่าได้ งั้นส่งมาเลยบริษัทฉันเอาไปกิ๋นข้าวเสิร์ฟกาแฟหยัง ก็เป๋นตี้ ขนมอาจจะบ่ถูกปากอันฝรั่งนักบางตั๋ว กะหรี่ปั๊บนี่บ่ต้องอู้เถิง กะหรี่ปั๊บฝรั่งมัก มักทั่วโลกละ คนชาติไหนก็มัก แต่ว่าพวกเปี๊ยะพวกอี้เปิ้นบ่ค่อยเข้าใจ๋ มันเป๋นถั่ว แต่เปิ้นเอาไป ทุเรียนนี่เปิ้นก็สั่ง เหมือนสั่งไปประมาณเป๋น หื้อมันเป๋นสตอรี่ หื้อมันเป๋นเรื่องอู้กั๋นในมื้อนั้นของฝรั่ง นี่มันเป๋นอะหยังหา นี่มันเป๋นหยัง เป๋นก๋าย เป๋นม่วน เป๋นงันกั๋น เป๋นแกล้งกั๋นพ่อง เป๋นหยัง เอานี่มา นี่มันคืออะหยัง มันทุเรียนมีแผวไข่เค็ม ก็เป๋นบริษัทจีนก็มาสั่ง เป๋นพวกขนมไหว้พระจันทร์ มันก็ได้อี้ มันทำหื้อ อู้ซื่อๆ ละ ได้ตังค์บ่นักแต่ชื่นใจ๋ ชื่นใจ๋ว่า โห ต่างชาติมาฮู้จักเฮาในอี้แหมรูปแบบนึ่งหั้นละ ก็ชื่นใจ๋ แล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านิดหน่อยทุกๆ ท่าน บ่ว่าชาติไหนอย่างใด คนไทยแล้ว น่าฮัก น่าฮักกู้คน น่าฮักแต๊ๆ แล้ว นิดหน่อยก็ขายมาจะ 3 ปี๋แล้วเนาะ 3 ปี๋ พยายามจะเยียะหื้อมันดียิ่งๆ ขึ้นไป มีอะหยังผิดพลาดต้องขอสุมาอภัยจากใจ๋แต๊ๆ เน่อเจ้า คือบ่อยากจะเกิดอะหยังผิดพลาด แม้แต่ก๋านส่ง ก๋านอาหารลุบูด หรือแม้กระทั่งท่านใดเจอขนต๋าเส้นผม ขออภัยแต๊ๆ ถ้ามันเกิดเหตุจะอี้ขึ้น จากใจ๋ จากใจ๋เลยเจ้า จากใจ๋เลย อยากหื้อทุกท่านได้กิ๋นขนมไทยตี้รสชาติเหมือนบ้านเฮาตี้อยู่เมืองไทย แต่ว่าเฮาเยียะสดๆ ตี้เดนมาร์ก บ่ต้องนำเข้ามา คือได้กิ๋นของสดมันจะลำกว่าของตี้เฮาค้างคืนมา 3-4 คืน นี่คือแนวความกึ๊ดตั้งใจ๋ของนิดหน่อยตี้จะเยียะ ถามว่าตึงวันนี้ปอใจ๋ก่อ ถือว่าปอใจ๋กับตั๋วเก่าตี้ได้ตั้งเป้าหมายของตั๋วเก่าตั้งแต่กึ๊ดว่าจะเยียะขนมขายตั้งแต่ต๋อนแรกน่ะ เมื่อ 3 ปี๋ก่อน ถือว่าดีใจ๋กับตั๋วเก่าละ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าของ Nitnoi kanom Thai ทุกๆ ท่าน ขอบคุณแหมกำเจ้าตี้จ้วยกั๋นอุดหนุน แล้วก็น่าฮัก น่าฮักขนาดนักอะ น่าฮักขนาดนัก ก็นะเจ้า ก็มาเล่าสู่กั๋นฟังนะเจ้า วันหน้าก็มีเวลาพัก นี่มีเวลา 10 นาทีพัก <laughs> เดี๋ยวจะไปทอดกับไปห่อต่อแหมละ อันมันจะบ่ตันเนาะ เดี๋ยววันหน้าวันต๋ามาอู้กั๋นใหม่แหมเจ้า นี่เด้อ กะหรี่ปั๊บเน่อเจ้าเน่อ